สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฟนจะมาสอนทุกคนทำ portfolio ง่ายๆด้วยแอป Canva เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ คลิกไปที่ช่องค้นหาและพิมพ์คำว่า Canva ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาและให้เราคลิกไปที่เอกสารขนาด A4 ค่ะ จากนั้นจะได้หน้าต่างนี้และคลิกที่องค์ประกอบค่ะ โอเค มีเยอะแยะมากมายเลย จากนั้นให้คลิกที่กรอบรูปภาพวงกลมเพื่อที่จะนำรูปภาพมาใส่ค่ะ เดี๋ยวซูม โอเค จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่อัปโหลดและเลือกรูปภาพเลยค่ะ ใครยังไม่มีรูปภาพคลิกอัปโหลดสีม่วงเลยนะคะ ย่อขยายจัดรูปแบบตามที่เราต้องการค่ะ โอเค จากนั้นกด ไปที่แก้ไขรูปภาพได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากแก้ไขรูปภาพไม่ว่าจะเป็นสีหรืออะไรต่างๆนะคะ ลองคลิกเล่นดูได้ จากนั้นก็กดเข้าไปที่รูปทรง โอเค เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสีน้ำตาลสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เราจะไปไว้ด้านหลังค่ะ โอเค ขยายวงกลมสีน้ำตาลจะใหญ่กว่ารูปภาพของเราแค่นิดเดียวนะคะ จากนั้นคลิกไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิมและกดดูรูปทั้งหมดนะคะจะมีรูปทรงเยอะแยะมากมายเลย จากนั้น คลิกไปที่วงกลมแต่เป็นเส้นๆนะคะ โอเค คัดลอกออกมา เราจะได้ไม่ต้องไปคลิกที่องค์ประกอบใหม่นะคะ เราสามารถกดคัดลอกออกมาได้เลย โอเค ไปที่องค์ประกอบใหม่ค่ะ คลิกอีกรอบหนึ่งจะมาที่ด้านหน้านะคะ เราสามารถจะเอาตรงไหนก็ได้ใช้งานล่าสุดก็ได้ หรือว่ารูปทรงแบบใหม่ได้นะคะ รูปทรงทั้งหมด ย่อให้มันเล็กลง โอเค เลื่อนจัดตำแหน่งค่ะ ก็สังเกตได้ว่าเฟ้นจะกดคัดลอกออกมาเหมือนกันนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ เอาใส่มุมด้านบนมุมด้านบนจะได้ไม่โล่ง เส้นรอยประสีม่วงๆที่ขึ้นระหว่างเราเลื่อนจะเป็นเส้นบอกระดับกึ่งกลางความเท่ากันนะคะ เห็นไหม ใส่ข้อความ พิมพ์คำว่า portfolio ค่ะ จะสังเกตได้ว่าตัวหนังสือของเราเปลี่ยนสีได้ เพนก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำครึ่งหนึ่ง สีน้ำตาลครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นเปลี่ยนตัวอักษร ขยายและเลื่อนจัดตำแหน่ง ตรงนี้มันจะเป็นระยะห่างของตัวอักษรแล้วก็ระยะห่างของบรรทัดนะคะ ถ้าอยากเราขอโทษค่ะ ถ้าเราอยากให้ตัวอักษรของเราแยกออกจากกัน เราก็ไปปรับที่ระยะห่างค่ะ เฟนจะเลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อดูได้ถนัดขึ้นนะคะ ว่าตัวอักษรของเรามันห่างขนาดไหน เมื่อกี้มันปิดอยู่อันนี้คือตัว B คือเพิ่มความหนานะคะ ส่วนเฟนไม่ชอบเฟนจะเอาตัวบาง พอเราพอใจแล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปไว้ตำแหน่งเดิมค่ะ ขยายตามที่เราต้องการเลย จากนั้นคลิกไปที่ข้อความเหมือนเดิมค่ะ รอบนี้เราจะเพิ่มเรื่องย่อนะคะ คือมันจะไม่เป็นหัวข้อใหญ่นะคะ มันจะเป็นตัวอักษรแยกย่อยออกมา ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นข้อความตัวหนาตัวใหญ่ หลังจากที่เราพิมพ์แฟ้มสะสมผลงานเสร็จแล้วก็จัดตำแหน่งที่วางของเราได้ตามที่เราชอบเลย หรือเพื่อนๆจะทำเหมือนเฟนทั้งหมดก็ได้เลยนะคะ คลิกไปที่เส้นและขั้นตอนต่อไปเราจะมาเปลี่ยนสีเส้นค่ะ โอเคจัดวางตำแหน่งเพื่อความสวยงาม เส้นของเราสามารถเพิ่มน้ำหนักของเส้นเพิ่มความหนานั่นเองนะคะ เส้นมันก็จะหนาขึ้นจากนั้นให้เปลี่ยนสี คัดลอกออกมา จากนั้นดึงเขาเลื่อนลงมาค่ะ ในส่วนด้านล่างของเราจะทำการใส่ชื่อค่ะ โอเคย่อเข้าลงมา ใส่ชื่อของเพื่อนๆลงไปได้เลย ระยะห่างของตัวอักษรถ้าใครชอบแบบนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากให้ตัวอักษรห่างกันนิดนึงก็สามารถไปปรับระยะห่างตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เลือกวางตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะ จากนั้นก็ย่อขยายให้ตัวหนังสือเลขใหญ่ได้ตามที่ต้องการเหมือนกัน จากนั้นคัดลอกออกมา จากนั้นไปที่องค์ประกอบและรูปภาพทั้งหมดนะ หรือรูปทรงทั้งหมด เพื่อที่เราจะไปหาสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาครอบเป็นพื้นหลังของโรงเรียนของเรานะคะ หรือว่าชื่อของเรา มีแต่สี่เหลี่ยมเลย เมื่อมันไม่มีเราก็จะพิมพ์คำว่า สี่เหลี่ยม ก็ยังไม่มีอีกให้เราพิมพ์คำว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปเลย เจอแล้วค่ะ จากนั้นเราดับเบิลคลิกนะคะ ดึงลงมาจะเล็กลงและจะไม่ได้เงาที่มากับเขานะคะ เปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีน้ำตาล ทำการจัดเลยจากนั้นดับเบิลคลิกที่ชื่อหรือว่าถ้ามันไม่ติดให้ลากครอบตัวหนังสือเหมือนเฟนนะคะ ใส่ชื่อโรงเรียนของเราลงไป ทำการจัดให้ตรงและดึงตัวหนังสือให้ใหญ่ขึ้นตามที่เราต้องการ โอเค เพื่อที่จะเด่นขึ้นเราก็เปลี่ยนตัวหนังสือเป็นสีขาวค่ะ โอเค ดึงปรับขึ้นให้สมดุลกันและจัดวางตำแหน่งใหม่ ดึงลงเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย เมื่อเราปรับเป็นให้เห็นได้ทั่วพอร์ตของเรา เราก็จะปรับได้ง่ายขึ้นนะคะ เห็นไหมเราจะสังเกตเราอยากให้รูปเราลงมา แล้วก็แค่ไปคลิกที่ในส่วนนั้นนะคะ เราก็สามารถย้ายได้เลยค่ะ โอเค ย้ายรูปเราตามลงมา ดึงใหญ่ขึ้น ถ้าใครอยากให้รูปตัวเองเด่นกว่านี้ก็สามารถดึงให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ได้เลยนะ ส่วนของเฟนเป็นว่าแค่นี้มันโอเคแล้ว จากนั้นก็ซูมดูแต่ละส่วน เมื่อไม่มีอะไรต้องแก้แล้วเราก็จะไปบันทึกกันเลยค่ะ กดที่คำว่าแชร์ จากนั้นมาคลิกคำว่าดาวน์โหลดค่ะ และเลื่อนไปเปลี่ยนมาตรฐานนะคะ มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยสำหรับพิมพ์ก็มีนะคะ PDF ก็มี เป็นรูปภาพธรรมดาเฟนจะชอบบันทึก PNG นะคะ ที่มีรายละเอียดซับซ้อน เราจะได้ภาพที่คมชัดค่ะ และขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ